สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับภูตะวันนะครับปุ๋ยภูตะวันก็ได้สัญจรนะครับมาเยี่ยมเยียนลูกค้าที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เรายืนอยู่ที่สวนของอาจารย์อเนกปัทมวงศานะครับซึ่งท่านทำสวนทุเรียนแปลงนี้เป็นสวนทุเรียนที่แปลกนิดหนึ่ง นะครับเพราะแปลงนี้มีทุเรียนถึงสามสิบแปดสายพันธุ์
ครับ
นะครับแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ในแปลงทุเรียนนี้นะครับที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทุเรียนแปลงนี้อายุประมาณสองปี
สามปีแปดเดือน
อ่ะสามปีนะครับเพราะว่าคละสายพันธุ์ค่อนข้างเยอะอาจจะมีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปุ๋ยภูตะวันนะครับพี่อเนกก็ใช้มาอาจารย์อเนกใช้มาปีนี้สองปีแล้ว
สอง
นะครับที่ใช้มาตั้งแต่ทุเรียนปลูกได้หนึ่งปีนะครับก็ใช้เต็มๆมาสองปีแล้ว ในแปลงนี้ก็ยังมีสับปะรดค่อนข้างเยอะ นะครับสับปะรดก็มีลูกเยอะลูกโตมากนะครับลูกหนึ่งประมาณหกกิโลครึ่งนะครับเรื่องของสับปะรด นะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนแปลงนี้ นะครับก็ใช้ปุ๋ยภูตะวันใช้ฮอร์โมนใช้อาหารของปุ๋ยภูตะวันมาตลอด นะครับซึ่งมีธาตุสารอาหารนะครับที่พืชต้องการนะครับไม่ว่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับแล้วมีกลุ่มของโกรทฮอร์โมนนะครับมีตัวเร่งรากนะครับตัวนี้เป็นหัวเชื้อปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ นะครับแล้วก็ยังมีโมลาดนะครับซึ่งโมลาดเป็นตัวที่กระตุ้นการ fix ไนโตรเจนในอากาศ นะครับกรดอะมิโนธรรมชาตินะครับช่วยในการสร้างรากและลำเลียงอาหาร นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มของเอนไซม์ นะครับซึ่งเอนไซม์สร้างเนื้อเยื่อสร้างเปลือก นะครับเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วก็มีกลุ่มของจุลินทรีย์ นะครับจุลินทรีย์ที่มีการพัฒนามานะครับเจ็ดสายพันธุ์ใหญ่นะครับไม่ว่ากลุ่มของตัวฆ่าเชื้อรานะครับกลุ่มของตัวที่นะครับย่อยอินทรีย์วัตถุในดินสร้างสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นในดินนะครับและกลุ่มของนะครับตัวฆ่าไวรัสนะครับเป็นพวกกลุ่มของเชื้อแบคทีเรีย นะครับแล้วก็มีหัวเชื้อไคโตซานและก็สารและแมลงในตัวนะครับนั่นคุณภาพคร่าวๆของปุ๋ยภูตะวันนะครับอ่ะตอนนี้ก็ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูหลายๆสายพันธุ์นะครับหลายๆต้นนะครับสายพันธุ์ของต้นไม้นะครับนี่เป็นสายพันธุ์ทุเรียนนะครับเดี๋ยวเวียนรอบได้นะครับนี่เป็นพันธุ์ทุเรียนที่ทางอาจารย์อเนกนะครับได้เอามาปลูกไว้ นะครับสามสิบแปดสายพันธุ์เป็นแปลงสาธิตแปลงตัวอย่าง นะครับแปลงหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับทุกๆสายพันธุ์เดี๋ยวนะครับทุเรียนเป็นลูกสามารถมาศึกษาได้นะครับว่าทุเรียนแต่ละต้นนะครับเป็นลูกแบบไหนนะครับทรงลูกสวยทรงลูกกลมทรงลูกยาวหนามแบบไหนนะครับก็เป็นสายพันธุ์ของทุเรียนหลายๆสายพันธุ์นะครับนี่ก็หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเรื่องของพันธุ์ทุเรียน นะครับ
สุดท้ายจะ
ได้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เล็กฝากนิดหนึ่งนะครับว่าสวนอยู่ตรงไหนแบบไหนครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมอเนกปัทมพงศาครับ สวนทุเรียนนี้จำนวนสิบไร่นะครับ มีถนนผ่ากลางแล้วก็แบ่งเป็นสองซีก ซีกนี้ประมาณสี่ไร่เศษ <coughs> ก็ปลูกสามสิบแปดสายพันธุ์ อีกด้านหนึ่งก็ ปลูกหมอนทองเป็นหลักนะครับ ทางผมได้ เจออาจารย์บุญชิต เจอน้องพลแล้วก็ไปคุยเรื่องปุ๋ยภูตะวันมาแล้วก็ประทับใจ ก็เลยใช้ปุ๋ยภูตะวันมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ปุ๋ยภูตะวันในแปลงนี้ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ปุ๋ยเคมีผสมเล็กน้อยนะครับ ฉะนั้นทุเรียนตอนนี้ก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับ ภายในช่วง สาม ปี แปด เดือน ก็ก็ทรงผมก็สวยใบก็งามดีครับ
นะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะมาศึกษาข้อมูลนะครับในเรื่องของภาคเกษตรได้นะครับ ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณผอ.เนกนะครับ
ครับผมครับครับครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากมากครับ